ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตารางข่าวเศรษฐกิจนะคะ อันนี้คือของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะของ เจ พี วาย ก็มีตั้งแต่ หกโมงเช้าเลยนะคะ แต่ว่าของเงินปอนด์เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวเลขสำคัญหน่อยค่ะ เป็น Customer Price Index นะคะ เป็น ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะวัดพวกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าต่างๆ แต่ว่าวัดในมุมมองของผู้บริโภคนะคะก็ประกาศมาตอนบ่ายโมง ก็ตัวเลขก็ดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ ตัวเนี้ยก็ถ้าสมมติผู้บริโภคเขามีมุมมองต่อสินค้าบริการต่างๆเนี่ยว่ามันมีแนวโน้มสูงขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะส่งผลต่อเกี่ยวกับเรื่องอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อวานที่ประกาศมาตัวเงินปอนด์ก็ดีดนิดหน่อย แล้วก็ช่วงเฟดเนี่ยมีการประชุมเฟดนะคะ ตอนประมาณตีหนึ่งเนี่ยก็ปอนด์ก็ร่วงลงมานะคะสำหรับเรื่องวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณบุ๋มวิเคราะห์ให้นะคะ แล้วก็ตอนทุ่มครึ่งเนี่ยจะมี retail sale นะคะ retail sale เนี่ยจะเป็นยอดค้าค้าปลีกนะคะ ซึ่งตัวยอดค้าปลีกของฝั่งอเมริกาเนี่ยมีประกาศของแคนาดา เป็น บี โอ ซี Consumer Price Index เหมือนกันนะคะ ของอเมริกาเนี่ยช่วงทุ่มครึ่งเนี่ย retail sale เนี่ยไม่ดีเลย ไม่มีตัวเลขตัวไหนที่ดีเลยนะคะ คือออกมาต่ำต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ต่ำกว่า คราวก่อนด้วยนะคะ ก็คือ น่าจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะสำหรับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เฟดที่เมื่อกี้คุณจ๊อบพูดไปก็บอกว่าจะคง อัตราดอกเบี้ยเท่าเดิมนะคะ ก็อาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนลงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็มีแรงซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีตอนสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนะคะ จะเป็น อี ไอ เอ Crude Oil Stock นะคะ ซึ่งตัวเลขออกมาผิดคาดมากสำหรับ F เว็บของ เอฟ เอ็กซ์ Street เนี่ย ตัวนี้เขาให้ค่าความสำคัญเป็นแค่สีเหลืองนะคะ แต่ว่าสำหรับในเว็บไซต์อื่นเนี่ยเขาก็จะให้ค่าความสำคัญเป็นสีแดงนะคะ ก็ตัวเลขของน้ำมันเนี่ยออกมาติดลบ สี่จุดสามแปด เอ็ม นะคะ คือติดลบประมาณ สี่ ล้านกว่า อันนี้ตัวเลขที่ติดลบเนี่ยหมายถึงว่าน้ำมันในสต็อกนะคะ มันลดน้อยลงนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีต่อน้ำมันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัว สต็อกน้ำมันลดลงเนี่ยก็อาจจะมีการซื้อเพิ่มขึ้น อาจจะหมายความว่ามีการใช้น้ำมันมากขึ้นนะคะ จริงๆเขาคาดการไว้แค่ ติดลบแค่ คาดการไว้อยู่ที่หนึ่งล้านกว่านะคะ ไม่ได้คาดการว่าติดลบนะคะ แต่ว่าตัวเลขออกมาเกินคาดนะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อคืนก็ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะ มีประกาศแถลงการจากเฟด เฟดคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ อย่างแล้วก็เมื่อเช้า จี ดี พี ของนิวซีแลนด์ค่ะ จี ดี พี ของนิวซีแลนด์ออกมาดีเกินคาดนะคะ แต่ว่า จี ดี พี ยังติดลบอยู่นะ อันนี้ไตรมาสก็ติดลบนะคะ เทียบไตรมาสกับเทียบรายปีก็ยังติดลบอยู่นะคะ ก็มี แปดโมงครึ่งเมื่อกี้ก็เป็น employment change นะคะ อันนี้คือถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากเลยนะคะ ของออสเตรเลียเนี่ยว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังเพิ่มขึ้นไม่มากนะ เพราะว่าอย่างมันมีข่าวว่าที่รัฐวิกตอเรียล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ ก็มีตอนที่ประกาศออกมาค่ะ อันนี้ก็มีการประกาศบอกว่าออสยูเนี่ยก็จัมขึ้นมา สามสิบ pip นะคะ แล้วก็ปรับตัวลงไปเลย <laughs> อาจจะเป็นการ take profit ทางเทคนิคหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าคือข่าวเนี่ยออกมาดี แต่ว่ากราฟยังไม่ได้สะท้อนนะคะ แล้วก็มี unemployment ด้วยนะคะ unemployment นี่ก็คือ หก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการว่างงานนะคะ ลดน้อยลงด้วย ก็แสดงว่าคนเนี่ยมีงานทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับ บี โอ เจ นะคะ เมื่อกี้ที่ประกาศมา บี โอ เจ ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์เศรษฐกิจ แต่ว่ารายละเอียดข่าวเนี่ยยังมาไม่เยอะนะ ก็คือเขาก็คงเท่าเดิมติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวคาดการณ์หรือเปล่าเนี่ย after อ๋อโอเคค่ะ เขามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมีการฟื้นฟื้นตัวได้นะคะ ประเด็นก็คืออตัวนายกของญี่ปุ่นนะคะ เขาได้รับการเลือกตั้งคนใหม่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่านโยบายต่างๆเนี่ยจะคงเดิม เพราะว่าเขามีนโยบายในการสานต่อของนายกชินโซอาเบะคนเดิมนะคะ ก็เลยทำให้เรื่อง economic เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้กระทบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้ประเด็นสำคัญก็จะมีอยู่ที่ตอน หกโมงนะคะ บี โอ อี ค่ะ เป็น Bank of England นะคะ ซึ่งคาดการไว้เหมือนเดิมค่ะว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิม แต่ว่าเราต้องไปดูนะคะว่าเขาจะมีการประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรหรือเปล่า แต่ทุกอย่างคาดว่าน่าจะคงเดิมนะคะ อ่าน่าน่าจะเหมือนเฟดนะคะ แต่ว่าเราต้องไปดูว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมไหม อ่าโดยรวมข่าวตามตารางก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อเลยค่ะ